พี่น้องครับแต่ละอันพี่น้องเนี่ยจะทำเป็นรมแหกเลยเดียด ไม่พึ่งให้ใครเลย ไอ้เพื่อนอย่าทื่อเรื่องนั้นเด็ดขาดเอาเลยพี่น้องครับ บังให้ท่านผู้รู้ฟัง ให้จนกระทั่งเขาตัดสินว่าบังตัวนี้ใช้ได้แล้ว ฟาติฮะห์อ่านให้ลูกหลานฟังว่านี่ก็รู้ไป เอามามาเร็วมาเร็วมาฟังฟาติฮะห์กูที أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ตัวครูคนนี้บอกว่าฟาติฮะห์ท่านใช้ได้แล้ว จับ ยะอาอูซุมิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบก็เรียกว่าพบมาด้วยไม่ได้ข้าวคู่นะพี่น้องอย่าอย่าทื่อตรงนี้เด็ดขาดเลย อ่านเลยพี่น้อง ชีวิตเราถ้าเราไม่แน่ใจสั่งเลยไอ้ชีวิตมึงก็มาบ้านกูตัวเจ้าวันนั้น เวลาว่างไปไหน มาฟังฟาติฮะห์กูที่ลูกน้อง ต้องพันนันพี่น้องครับอย่าแต่ฮุบเดียดดักเลไว้ไม่ให้ใครเล่ไม่ได้พี่น้องเออพอวันตายเลยเนี่ย อัลลอฮ์บอกมายังมึงไม่ซ้อชายไม่ได้ เรียกเราไม่เถอะเฮ้ยควายเหรอ เสียหายเลย รอนพี่น้องนะครับผมข้อความร่วมร่วมไปเลยนี่ว่าถ้าพี่น้องยังไม่อยากกินในฟาติฮะห์ตัวเอง ในภายในญาติตายาตัวเองญานอนใจญาถ้าจะทำถ้าจะทำถ้าจะทำพอไปพี่น้องครับพอไปพิจารณาเขาเราใจไม่ได้ตรงนั้นเลยแล้วตั้งโต๊ะครูทั้งลูกศิษย์ ฟัมเมาทั้งเมืองเลยมึงท่อนชิดอยู่พรื้ละตัวครู แค่มึงไม่บอกให้ลูกศิษย์มึงตาแจงไอ้หาตัวครูนี่ไม่เข้ายากูก็โดนนรกไปกัน ตัวครูมาช้อนนะพี่น้องครับก็โดนนรกไปกันเพราะฉะนั้นพี่น้องนะอย่าทำเป็นรมฮุบเอาลมแหกไปฮุบไว้แค่ดักเลไม่หันพึ่งไอ้คนเล่ พึ่งเลยพี่น้องครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم และลินอาหรับไม่ใช่ไงนะพี่น้อง ลินไทยนะด้วยลินอาหรับเนี่ยมัน ต่างกันไกลมาก นะ อัตตะฮิยาตุลมุบารกาตุศศอลาวาตุตฏอยยิบาตุลิลลาห์อ่านไปอ่านมาตัวครูว่าข้อมึงใช้ได้เลย ซอกมายังเลย นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราภูมิใจพี่น้องต้นอย่าทำแบบผ่านเล่า อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตาอีนอิฮดินัสซิรอตัลมุตตะกีมเมื่อใครใครก็อ่านได้พี่น้องครับออกลมไม่ออกลมไม่รู้หน้าอยู่หรือบางอยู่หรืออย่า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 พี่น้องครับ นะ อันนี้ข้อย้ำเตือนในฐานะ พี่น้องผู้มาเรียนแล้วเราก็เป็นครูลูกศิษย์กัน